วันนี้ตำน้ำพริกมะขามกันจ้าเพื่อนๆ มะขามอ่อนจ้ะ วันนี้เป็นน้ำพริกมะขามจ้าเพื่อนๆ เราใช้มะขามอ่อนตำจ้ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเต่าตำมะขามอ่อนให้ละเอียดก่อนจ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่กระเทียมพริกหอมแดง แล้วก็หมูจ้ะ น้ำตาล เกลือ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะจ๊ะเพื่อนๆ หยาบๆ แต่ก็ไม่หยาบจนเกินไป นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจะต่อไปเอาหอมกระเทียมมาใส่ก่อน ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ พริกแช่แข็งจ้ะเพื่อนๆใส่ไป นี่ใส่หอมแดง หอมแขก ไม่มีหอมแดง หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> เวลาเคี้ยวจะได้ โอ้แสบปาก โอ้ย อืมใส่กะปิสักหน่อยนึงจ้ะ ลมพัดหน้าต่าง เดี๋ยวเต่าแค่กะกะเอานะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ปรุงอยู่แล้วจ้ะ ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ ใส่หมูจะได้อร่อยอร่อย ตามรวมกันไปเลยจ้ะเพื่อนๆ หมูเยอะมากเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดกันจ้ะ แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลา น้ำตาล นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไปผัดกัน มาจ้ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะตั้งกระทะ ใส่น้ำมันหมูที่เตาเจียวไว้จ้ะ ผัดกับน้ำมันหมูมันถึงจะแซ่บจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำมันหมูละลายจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันก็น้ำมันหมูเริ่มละลายแล้ว เราจะเพิ่มหอมลงไปหน่อยจ้ะเราใส่หอมลงไปเจียวก่อน แล้วเราก็ใส่ มะขามที่เราทำเอาไว้จ้ะ ผัดเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ให้หมูให้มะขามมันสุกจ้ะ จริงๆหอมแดงไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้จ้ะแต่ยายเต๋าชอบทำกินเองเราจะใส่ยังไงก็ได้จ้ะ ผัดไปจนกว่า มันจะสุกจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงกัน มีลูกโดดใส่ด้วยจ้ะเพื่อนๆ แต่เราจะใส่ตอนที่เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนว่ามะขามมันเปรี้ยวมากหรือเปล่ามันเริ่มสุกแล้ว ใส่ไป ขนาดนี้เลยจ้ะ หอมมากๆเลยจ้ะเพื่อน อย่างเปรี้ยวปี๊ดเลยจ้ะเพื่อนๆ เปลืองมะขามเอ้ยเปลืองอะไรนะน้ำตาล ใส่น้ำปลา ทีนี้ก็หวานนำเลยจ้ะเพื่อนๆ ใส่พริกไว้ พอแล้วจ้ะแค่นี้ เออมัดให้น้ำตาลอีกรอบนึงพอกับใส่พริก ใส่ลูกโดดเลยจ้ะ แค่นี้จะสุกละ เดี๋ยวมันน่ากินดีแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ น้ำพริกมะขาม